เรียกได้ว่าใจฟูฟูกับการติดตามความรักของเขาสองคนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวสวยเบลล่าราณีแคมเปญและแฟนหนุ่มของเธอวิลชวิณ เจียรวนนท์ที่รักหวานมาก แต่ด้านเบลล่าก็แอบขิงเบาๆว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้นหวานแล้วเหรอ แบบนี้มันแปลว่าอะไรคะเขาหวานกันเงียบๆใจฟูฟูกันสองคนหรือคะต้องบอกเลยว่าปีนี้แฟนๆเบลวินก็น่าจะได้เห็นความหวานของเขามากขึ้นนะคะ เพราะพี่หมื่นล้านปรับตัวให้ชินแล้ว และปรับตัวแบบสุดๆค่ะท่านผู้ชม แอดเชื่อเลยนะคะว่าแฟนๆเบลวินที่ฟังสัมภาษณ์ล่าสุดของเบลล่าก็น่าจะเอ็นดูความวิลชวิณแน่ๆค่ะ ที่ดูเหมือนว่าคุณเขาจะหลงแฟนสาวหนักมากๆนะคะณจุดๆนี้ GPS ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะคะ อารมณ์ประมาณว่าห่างกันทีไรใจก็คิดถึงตลอดหรือเปล่านะคะพี่หมื่นล้าน เพราะคุณข่าวตอนนี้ก็คือ เวลาเห็นป้ายโฆษณาที่มีเบลล่าก็จะถ่ายส่งไปให้แม่นายดูทุกครั้ง แถมมีการเซลฟี่ตัวเองกับป้ายด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้พอแอดลองนึกภาพตามก็แอบขำเบาๆนะคะท่านผู้ชม คุณเขาก็ทำตัวน่ารักกับแฟนสาวมากเลย ถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็ส่งข้อความรายงานตลอด ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็เป็นคนที่ใส่ใจตลอดจริงๆค่ะ อยู่ใกล้กันก็ดูแลแบบสุดๆ พอไกลกันก็หมั่นส่งข้อความหากัน เดี๋ยวกลางปีนี้ละครเจ้าขุนพี่กับอีนางคำดวงที่เบลล่าแสดงคู่กับเจมส์จิก็จะ on air แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าพี่หมื่นล้านจะแชร์โมเมนต์ที่กำลังดูละครของแฟนสาวอยู่หรือเปล่าอะไรที่ไม่ได้เห็นแฟนๆ ก็จะได้เห็นแล้วล่ะค่ะ ใครที่ว่าเบลล่าออกตัวแรงต้องถอนคำพูดแล้วนะคะ เพราะวิลชวิณออกตัวแรงกว่าค่ะ แชร์สตอรี่ยังไงให้เหมือนเปิดตัวเรียกแฟนชัดเจน วันวาเลนไทน์ก็โพสต์รูปคู่เองเลย แล้วจะมีอะไรที่คุณวิลทำเหนือความคาดหมายอีกไหมคะเนี่ย แอดก็รุ้นมากๆค่ะ เพราะล่าสุดก็คือคุณเขาปรับตัวได้แล้ว ถ้าจะให้complete ความใจฟูของเดือนนี้ก็คือได้เห็นเขาทั้งคู่สัมภาษณ์ร่วมกัน อันนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
ชมบ้างไหมคะแบบผลงานแบบ
เออก็แค่ประมาณว่าเอ้ยแบบเห็นอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ถ่ายเซลฟี่มา <laughs> แบบเซลฟี่มาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น